ครับ ท่าน <coughs> ประธานที่เคารพครับกับผมชูศักดิ์ ศิรินิล สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ก็นั่งโหวตมาตั้งแต่เช้านะครับก็ พอมาถึงมาตรานี้ก็เห็นเพื่อนๆอภิปราย ก็เลยนึกถึงความรู้เก่าๆที่เคย ศึกษาเล่าเรียนที่เคยสอนมา ก็อยากจะสอบถามนะครับ หลักสำคัญของมาตรานี้ก็คือว่าขณะที่มีการฟ้องคดี ขณะที่มีการพิสูจน์กันในศาล ความเสียหายยังคงมีอยู่ และอาจจะมีอยู่ต่อไปในอนาคต ก็หมายความว่าในขณะที่จะตัดสินคดีนั้นความเสียหายแท้จริงจะมีอยู่เพียงใด เช่นตัวอย่างที่เมื่อกี้เพื่อนสมาชิกได้ยกก็คือว่าขณะที่จะพิพากษานั้น ผู้นั้นยังบาดเจ็บสาหัสอยู่ ยังต้องรักษาพยาบาลต่อไปมันอาจจะมีความเสียหายในอนาคต เพราะนั้นหลักทั่วไปนี้ก็เขาก็บอกว่าให้ศาลสงวนไว้ได้ที่จะขอเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาในอนาคต ทีนี้เท่าที่ผมจำได้เนี่ย ถ้าเทียบเคียงกับคดีละเมิด ผมเข้าใจระยะเวลามันไม่ใช่สิบปีครับ ระยะเวลามันเข้าใจว่าสองปี ศาลมีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาของศาลได้ภายในระยะเวลาไม่เกินสองปี หมายความว่าเขาก็คำนวณดูแล้วว่าสองปีเนี่ยมันน่าจะยุติแล้ว ว่าความเสียหายมันควรจะมีสักเท่าไหร่ แต่ว่าท่านกรรมาธิการไปเพิ่มขึ้นมาใช้แล้วยาวถึงสิบปี สิบปีในที่นี้ก็หมายความว่าท่านต้องเก็บสำนวนคดีที่ศาลพิพากษาไว้เป็นระยะเวลาสิบปี และปีที่เก้าปีที่สิบก็อาจจะมารู้ว่าอ้าว ความเสียหายแท้จริงมีเท่านี้ก็มาแก้ไขคำพิพากษาในอนาคต ผมว่ามันระยะเวลามันยาวไปมั้งครับ ก็อยากจะเรียนถามว่าเอ๊ะมันมีเกณฑ์อะไรครับที่ท่านเอาสิบปีมาใช้ เพราะผมจำไม่ผิดเนี่ยคดีละเมิดเนี่ยท่านไปเปิดดูมาตราสี่ร้อยกว่าๆประมวลแพ่งเนี่ย เข้าใจว่าสงวนคำพิพากษาไม่เกินสองปีนะ นะครับก็เรียนถามครับท่านประธานครับขอบคุณครับ